ขี้บ่ออกแต่ว่าบ่อยากเพิ่งยาถ่าย ตัวนี้เลยค่ะ หมอแพรกินประจำเลย <laughs> ก็คือเคลนเซหรือว่าเป็นไฟเบอร์นะคะ ปกติเนี่ยเฮากินไฟเบอร์หรือผักเนี่ยเพื่อการขับถ่ายแม่นบ่ หน้าที่ของไฟเบอร์คือมันเข้าไปในไส้เฮา ไฟเบอร์หรือผักหลักการเดียวกัน มันสิดูดน้ำเข้าไปในโตมันอะ แล้วมันจะพองขึ้นมา เป็นไม้กวาด กวาดตั้งแต่หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ แล้วก็ขี้บัวออกมา <laughs> ลักษณะเหมือนเจ้ากินแปะซะ กินผักซามใหญ่ๆ แล้วอีกมื้อหนึ่งเจ้าขี้บัวออกมานั่นน่ะ หลักการเดียวกันกับไฟเบอร์ บางเทื่อมันก็บ่ได้สามารถกินผักเป็นถาดได้ทุกเทื่อแม่นบ่ล่ะ หมอแพรก็คือกัน มื้อนี้บ่ได้กินผักเลย จักสิหาผักได้แต่ไส หว่างหั้นกินกะเพราได้ผักสามใบ ก็เลยกินไฟเบอร์ตัวนี้เพื่อล้างลำไส้เช่นกันนะคะ ในหนึ่งซองเนี่ยมีไฟเบอร์ 10 กรัม ใน 1 วันเนี่ยกินใยอาหารหรือไฟเบอร์ 25-30 กรัมต่อวัน อันนี้ก็คือประมาณ 1 ใน 3 ที่ต้องกินต่อวันเนาะ กับที่เหลือก็ไปกินในผักผลไม้อิหยังเพิ่มเติมเข้าไป และการกินไฟเบอร์มันบ่แม่นแต่เป็นขี้บัวลงไป แต่ว่ามันเป็นพรีไบโอติกเกรดพรีเมียม ก็คือมันไปเป็นอาหารให้จุลินทรีย์ในลำไส้ด้วย ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าอร่อยแซ่บมากๆ รสชามะนาวนะ เบาหวาน ความดัน ไขมัน กรดไหลย้อนกินได้ ขี้โล่งบ่บิด